งบไม่ถึง 2 ล้านก็ซื้อ Tesla ได้ มาดูกันว่า Tesla รุ่นถูกสุดแบบไม่ซื้อออปชั่นเพิ่มเลยเนี่ยจะได้อะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปังค่ะ
อายค่ะ
นี่วันนี้เราอยู่กับอะไรเอ่ย Tesla Model 3 Rear Wheel Drive ที่เราเพิ่งไปรับมาสดๆร้อนๆ
อืม
เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันว่า Tesla รุ่นถูกสุดแบบไม่เพิ่มออปชั่นอะไรเลย มันจะได้อะไรบ้างคุ้มกับราคาที่จ่ายไปหรือเปล่า
อืม อืม แว่นกันแดดเขาได้นะคะตอนเนี้ยรู้สึกว่าตามันหยีมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกัน
มาดูที่รอบคันกันก่อนนะคะ Tesla Model 3 เนี่ยก็จะเป็นทรงซีดาน ดีไซน์ข้างหน้าเขาก็จะมีความโฉบเฉี่ยวกว่า Model Y นิดนึง ถ้ามองอย่างเงี้ยมันจะดูแบบ feel รถสปอร์ตหน่อยๆ โหลดต่ำนิดนึง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ข้างหน้า 6 หลัง 6 นะคะนี่ แล้วก็คันนี้มีกล้องรอบคันเลย กล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่ในรถตรงนั้นนะคะ เวลาเราเปิด Sentry Mode เนี่ยมันก็จะบันทึกไว้อะแล้วก็ดีไซน์ด้านข้างตรงนี้เขามีช่องแบบช่วยเพิ่ม Aerodynamic ด้วย นี่ช่องข้างหน้านะคะ ด้วยความที่เขาไม่มีเครื่องยนต์ก็จะสามารถใส่ของตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเทียบกับโมเดล Y อ่ะ อันนี้จะมีความกว้างกว่า แต่โมเดล Y จะมีความลึกกว่า ก็แตกต่างกันนิดหน่อย แล้วก็วัสดุก็จะเป็น feel พลาสติกพลาสติกนิดนึงนะคะ ร้อนมากทุกคน โอเค ปกติถ้าคันอื่นกล้องด้านข้างเขาก็จะอยู่ใต้กระจกข้างอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็จะมาซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาดูล้อคันนี้กัน อันนี้เป็นรุ่นถูกสุดใช่ไหมดีไซน์ล้อเขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นล้อขนาด 18 นิ้ว แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Long Range ล้อจะอยู่ที่ 19 นิ้ว แล้วก็รุ่น Performance ล้อจะอยู่ที่ 10 นิ้วเลย ดีไซน์แม็กก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นด้วย ดูดีไซน์ด้านข้างกันหน่อย ถ้าเทียบความสูงอะทุกคนจะเห็นเลย อันนี้คือเตี้ยกว่าโมเดล Y จริงๆ แล้วก็คือบอกว่ากล้องรอบคันอะไม่เกินจริง นอกจากข้างหน้าตรงนั้นแล้วยังมีมาซ่อนตรงนี้อีกนะ ส่วนดีไซน์ที่จับประตูเขาก็จะเหมือนกับโมเดล Y เลย ก็คือเปิดแบบนี้ แต่ว่าคันนี้ เรารู้สึกติดใจนิดนึง คือปกติโมเดล Y อะเวลาเราปิดใช่ไหม ตรงเนี้ยเราดันนิดเดียวมันจะมีแรงปิดให้ แต่คันนี้เห็นปะถ้าเราปิดไม่แรงอะมันจะปิดไม่สนิทเว้ย เราก็ต้องแบบออกแรงนิดนึง ส่วนกระจกก็จะเป็นแบบ frameless ตรงนี้ แต่ว่าเขาเป็นกระจกชั้นเดียว แต่อย่าง Aether คือโมเดล Y สเปค UK กระจกมันเป็น frameless เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเป็น 2 ชั้นแบบซ้อนกันอย่างเงี้ย มันก็จะหนากว่า เวลาเราเปิดมาเขาก็จะลดลงนิดนึง แล้วก็เวลาเราปิดเนี่ยจึ๊บ เห็นไหมเขาก็จะดันขึ้นไป ส่วนช่องชาร์จก็จะอยู่ที่ด้านหลังซ้ายสามารถแตะเปิดอย่างนี้ได้เลย หัวชาร์จเป็นแบบ CCS Type 2 ความจุแบตอยู่ที่ 57.5 กิโลวัตต์อาว แล้วก็ถ้าชาร์จ AC เนี่ยรองรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 7.6 กิโลวัตต์ แต่ถ้า DC เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลวัตต์เลย ก็ถ้าเราไปชาร์จ supercharge ของ Tesla เนี่ยเราก็สามารถรับกำลังไฟได้สูงสุด 250 กิโลวัตต์ ส่วนดีไซน์ด้านท้ายเขาก็จะเป็นแบบรถเก๋งซีดานอะไฟท้ายก็จะแบบทรงประมาณนี้ Tesla ไฟท้ายจะเหมือนกันทั้งโมเดล3 แล้วก็โมเดล Y เปิดตรงนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นแบบเปิดไฟฟ้านะคะ ไม่มี kick sensor ที่เก็บของตรงนี้จะแคบนิดนึง แต่ว่าความลึกอะคือลึกมากยาวไปถึงตรงนู้นเลย แล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้มาให้ด้วย อันนี้คือลึกประมาณนึงเลยนะ สามารถใส่กระเป๋าใส่อะไรได้ สมมุติเราไปเดินทางไกลๆอย่างเงี้ย แล้วก็ปิดไว้ได้ แล้วก็วางของตรงนี้ได้อีก เดี๋ยวเราลองพับเบาะให้ดูกัน คันนี้จะไม่ได้มีปุ่มพับเบาะจากด้านหลังนะคะ เราต้องมาพับเอง ก็เหมือนคันอื่นๆเนาะพับแบบปกติ พอพับมามันก็จะเรียบประมาณนึงถามว่านอนได้ไหมเนี่ยนะคะทุกคนคือเราสามารถนอนได้สมมุติว่ามันต้องนอนจริงๆอะแบบอยาก feel camping ก็นอนได้แต่ถามว่าทัศนียภาพเหมาะกับการนอนไหมก็เอาไว้เก็บของอาจจะเหมาะกว่าแต่ว่าเขาก็มี camp mode มาให้เหมือนกับ Model Y เลยความรู้สึกในการนอนอ่ะมันไม่ได้แบบว่า smooth เท่ากับการนอนใน Tesla Model Y เท่าไหร่ถ้าใครอยากได้รถไป camping Model Y ก็อาจจะเหมาะกว่าแต่อันเนี้ยนอนได้เหมือนกันแต่ว่า feeling แค่ไม่ได้ตื่นขึ้นมาเราได้ยืดขายืดแขนเต็มตัวเท่านั้นเองแล้วก็ปิดก็เป็นแบบปิดไฟฟ้านะคะ ส่วนกล้องหลังก็จะอยู่ตรงนี้เลยเหนือทะเบียนขึ้นมานี่เขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะเหมือนที่ชาร์จแบตฝั่งนู้นแต่ว่าไม่ใช่ที่ชาร์จแบตนะคะทุกคนก็ทำมาหลอกให้มันแบบสมดุลกันสองข้างตรงนี้ก็จะมีกล้องเหมือนกันหลักๆมันก็จะประมาณนี้ดีไซน์เขาก็จะมีความแบบเท่สปอร์ตถ้าใครชอบเป็นรถโฉบเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะชอบโมเดล3ยิ่งถ้าซื้อตัว performance เนี่ยก็คือแรงเลยมุดได้สบายแต่ถ้าใครชอบรถแบบใหญ่ๆรถครอบครัวหน่อยก็แนะนำไปโมเดล Y ดีกว่าเดี๋ยวไปดูข้างในกันเวลาจะเปิดปิดก็คือใช้การ์ดแตะตรงนี้ได้เหมือนเดิมหรือใครจะเปิดปิดในแอปก็ได้เขาก็เชื่อมให้เราตั้งแต่ก่อนรับรถแล้วนะคะ ไปดูข้างในกัน
มาดูภายในของโมเดล3กันทุกคน อันนี้คอนโซลหน้าเขาจะเป็นแบบไม้ๆนะ มีความมินิมอล ที่คันนี้เป็นคอนโซลไม้เพราะว่ามันเป็นเบาะดำ แต่ของอีเทอร์อ่ะจะเป็นคอนโซลขาวเบาะขาว ด้วยความที่มันเป็นไม้อ่ะ เวลาแดดลงมาใช่ไหมทุกคน มันไม่สะท้อนเข้าตาเหมือนสีขาวอ่ะ อันนี้เวลาขับคนขับก็จะรู้สึกสบายตามากขึ้นกว่าของอีเทอร์ แล้วก็หน้าจอของเขานะคะ จะมีขนาด 15 นิ้ว การควบคุมทุกอย่างอ่ะแทบจะอยู่ในหน้าจอหมดเลยนี่ แอร์เขาจะไม่เลื่อนไปไหนเลย เขาจะอยู่ด้านล่างเสมอ เร่งความแรงตรงนี้ได้ Dock Mode Camp Mode Keep มีเหมือนกันหมดเลย เอามาดูที่พวงมาลัยกันหน่อย เหมือนอีเทอร์เป๊ะเลย จะมีลูกกลิ้งแค่ 2 อันนี้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงก็คือตรงนี้เลย สไลด์ขึ้นอย่างนี้เลย อีกอย่างหนึ่งที่เอาไว้ปรับก็คือจะเป็นกระจกข้างนี่ เขาจะให้เราเลือกข้างซ้ายข้างขวา สมมุติไอเลือกข้างขวานี่ แล้วก็สามารถ ปึ๊บปรับได้เลยอย่างนี้ ใช้นิ้วเลื่อนนะคะ จะให้มันไปทางขวาก็กดลูกกลิ้งไปทางขวา ขึ้นลงก็เลื่อนอย่างนี้เลย อันนี้ชอบนะทุกคน แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ปรับได้นะคะ ก็คือจะเป็น steering ตรงนี้คือพวงมาลัย เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นี่ เนี่ยชอบง่ายไม่ต้องใช้ออกแรงแบบกึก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 อย่างนี้ ส่วนทางด้านขวานะคะ จะเอาไว้ปรับการขับขี่อย่างเช่นเราใช้ autopilot อ่ะ อันนี้ก็จะเพิ่มความเร็ว ซ้ายขวาก็คือจะปรับระยะห่างของคันนี่ สมมติเราอยากให้เขาห่างมัน5คันแล้วก็อย่างนี้เลย ตั้งไว้ได้เลื่อนได้ ก้านขวานะคะจะเป็นเกียร์ แล้วก็ก้านซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยว แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนต้องกดอย่างนี้นะทุกคน แต่ปกติเขาเปิดออโต้ให้อยู่แล้ว นี่ ถ้ากดไป2จุดจะเป็นน้ำพ่นออกมา ที่ด้านประตูข้างคนขับนะคะ แทบไม่มีอะไรเลยทุกคน อันนี้คือปุ่มเปิดประตูอย่างนี้ อ่ะ นี่ปึ๊บ ส่วนตรงนี้ก็คือที่เปิดกระจกแค่นั้นเลยทุกคนมินิมอลสุดๆ ถ้าใครแบบว่าไม่เคยใช้มาก่อนอาจจะงงนิดนึง แต่ถ้างงอ่ะก็ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปที่หน้าจอ ทุกอย่างมันจะแทบอยู่ในหน้าจอหมดเลย เฮ้ย ไม่มี memory seat หรออะไรอย่างนี้ แต่จริงๆอ่ะ นี่มากดที่ตรงนี้นะคะ ทุกคนมันจะเป็นโปรไฟล์แล้วสามารถเพิ่มคนได้ประมาณ 10 คนเลย create ไปปุ๊บ มันก็จะล็อกทุกอย่างทั้งกระจกข้าง พวงมาลัย เปิดเพลงระดับแอร์ต่างๆ อันนี้คือเขาจะ save อันที่เราเปิดล่าสุดไว้ตลอดเลย ตรงนี้นะคะมีช่องใส่ของแต่ว่าเราต้องมากดเปิดที่หน้าจอตรงนี้คำว่า Glove Box อันนี้เลย ข้างในก็จะใส่เอกสารต่างๆ ได้ พวกแบบทะเบียนรถพรบอะไรอย่างนี้ เวลาปิดก็ใช้มือนะคะ นี่ แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกว่าตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นช่องแอร์หมดเลยทุกคน นี่ตรงนี้จะเป็นช่องแอร์ คันนี้มี wireless charge 2ที่นี่ แล้วก็เปิดกล่องตรงนี้ได้ ลึกประมาณหนึ่งเลย ตรงนี้มีที่ชาร์จ 2 อันนะคะ เป็นแบบ USB Type C เลย อันนี้วางแก้วได้ 2 ใบนะคะ นี่วางแก้วใหญ่ ๆ อย่างนี้ได้ แต่ว่าฐานต้องแค่ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องเก็บของอีก ลึกประมาณหนึ่งเลย ที่บังแดดนะคะ ทุกคนก็จะมีทั้งไฟแล้วก็กระจกเหมือนกันเลย นี่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ เหมือนน้องอีเทอร์กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟฉุกเฉิน หลังคาคันนี้นะคะ จะเป็นแบบหลังคากระจกของโมเดล Y มันจะเป็นแบบกระจกยาวไปเลย แต่นี้จะมีคานคั่นแล้วก็มีไฟอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็เบาะของคันนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทางเลย วัสดุหนังก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อันเนี้ยไอแอบติดใจนิดนึงตรงที่แบบถ้าเป็นสาวๆอ่ะทาโลชั่นใช่ปะถ้าสมมติเราเอามือวางเงี้ยปุ๊บแค่นิดเดียวก็ติดแล้วอ่ะเอออันนี้ก็แบบ ดูแลยากนิดนึงอาจจะต้องคอยเอาแบบผ้ามาเช็ดใด ๆ ข้างหลังก็คือถ้าเทียบกับโมเดล Y แน่นอนอยู่แล้วว่าคันนี้มันจะต้องเล็กกว่า แต่ว่าก็ถือว่ากว้างในระดับหนึ่งเลย แล้วก็เบาะฐานเบาะตรงเนี้ยมันมีความกว้างนะ เข่าอายเนี่ยเห็นปะมันจะติดกับตรงนี้แหละก็คือนั่งสบาย มันจะมีบางคันที่เป็นเบาะสั้นอย่างนี้ แล้วก็ข้างหลังนะคะ สามารถปรับแอร์ได้ ปรับทิศทางตรงนี้ได้ แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยจะตามข้างหน้าเลย มี USB Type C 2 อัน ที่พักแขน ตรงนี้แอบติดใจนิดนึงตรงที่มันไม่มีแง่งมาให้เราดึงอ่ะ อันนี้เราต้องเอามือแบบยัดเข้าไปแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็วางแก้วน้ำได้ 2 ใบแบบนี้เลย ทัศนวิสัยก็สบายนะ แต่ว่าอาจจะแอบหัวร้อนนิดนึงนะ <laughs> ทุกคนเพราะว่ามันเป็นหลังคากระจก ส่วน headroom นะ ไอสูงประมาณ 165 ก็คือเหลือไม่ได้เยอะมากแล้ว ถ้าแบบ 180 อย่างเงี้ย หัวอาจจะเริ่มติดแล้ว แล้วก็มีความไอร้อนแน่นอน แค่ไอสูง 165 ก็รู้สึกถึงไอร้อนกว่าตอนที่นั่งข้างหน้านะ เพราะว่าด้านหลังอันเนี้ยมันจะ slope ลงเรื่อยๆ แล้วกระจกมันจะแบบเริ่มติดหัวขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกคน นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาเอาไว้แขวนเสื้อผ้าได้ ได้แค่ตัวเดียว <laughs> มันน้อยมากเลยทุกคนอันเนี้ยโอ้
แต่ว่ามันมีสองข้างนี่ไงมีข้างนี้
เออเอาสองตัวไปคุณแฟนกับคุณแฟนอีกคนนึง <laughs> ไป let's go ก่อนออกตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดู map กันนิดนึง คันนี้มี map แล้วก็สามารถนำทางได้ด้วย อยากไปที่ไหนเราก็ search ได้เลยสมมติเราจะไปที่นี่ปุ๊บ เขาก็จะบอกว่าเราจะเหลือแบต 37% ถ้าถึงที่หมาย แล้วก็จะถึงตอนประมาณเที่ยง 56 นาที
อ่ะตอนนี้เราก็ออกขับมาแล้วนะคะแต่เรามาพูดถึงราคาของคันนี้กันดีกว่าราคาเขาอยู่ที่
ใช่
1,759,000 บาท ถ้าสีดำอ่ะคือสีที่ไม่ต้องเพิ่มตังค์เป็นสีที่ถูกที่สุด
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นสีขาว สีเทา สีน้ำเงิน อันเนี้ยต้องเพิ่ม 50,000 แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงต้องเพิ่ม 80,000 ถ้าใครเห็นสีแดงก็รู้ไว้เลยว่าอันนั้นอ่ะตัวแพงตัวแร
ใช่ แต่แอบบอกนิดนึงว่าถ้าเอาไป wrap เองอะถูกกว่านี้
ใช่ คืออย่างอีเทอร์เราก็ wrap ประมาณ 3-4 หมื่นเนาะ
ใช่ แตกต่างกันนิดนึงแหละ ไอตัวที่ wrap กับตัวที่เป็นสีของเขาจริงๆอ่ะก็ต้องไปเลือกกันเอาเองว่าใครชอบแบบไหน
ใช่ เออคือบางคนอาจจะอยากได้สี original มาจากโรงงานเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเออสีมัน่ก็จะแบบอยู่ทนอยู่นานกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช แล้วแต่งบแล้วก็ความชอบเลย
เออ
ทุกคนแอบบอกนิดนึง map ของ Tesla หมุดตัวเราอ่ะ มันไปตามจุดที่เราไปนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีไอแถบเส้นทางอ่ะ ที่เป็นสีฟ้าๆอันเนี้ยมันจะไม่ไปตามตัวเราเว้ย คือมันจะมองยากนิดนึงว่า เอ้ย เราอยู่ตรงไหนแล้วนะ เราขับคนเดียวใช่ป่ะ แล้วเราจะมามองจอ เราต้องมาเพ่งดูว่าเราอยู่จุดไหนนะ ขับคนเดียวไม่สะดวกอย่างแรง
ไอเส้นทางที่เราผ่านมาแล้ว ถ้าเป็น Google Map มันก็จะล่นไปเรื่อยๆ ถูกป่ะ แต่ว่าถ้าสมมติเป็นของ
ใช่
Tesla คือมันไม่ล่นตามทางที่เราขับ มันจะเป็นเส้นทางจากจุดเริ่มต้น
อืม
จนถึงปลายทางที่เราจะถึงอยู่อย่างนั้นแหละ พูดถึงความแรงของคันนี้เขาอยู่ที่ 347 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 420 นิวตันเมตรเลย เอาเรื่องอยู่นะ0ถึง100คือเท่าไหร่
6.1 ถ้าเทียบกับ Aether คือไม่ได้ด้อยไปกว่ากันสักเท่าไหร่
ใช่ แล้วก็คันนี้ถ้าชาร์จเต็ม 100 มันจะวิ่งได้ประมาณ 430 กิโลเมตร อันนี้คือตามที่ตัวเลขมันขึ้น
อืม
แต่ว่าอยู่ที่การขับขี่เราอยู่ดี มันก็มีการคลาดเคลื่อนบวกลบอยู่แล้ว
ทัศนวิสัยคันนี้นะ บอกเลยว่าขับง่ายกว่า Aether ข้างหลังนี่คือมองกระจกเห็นง่ายกว่านะ บานมันใหญ่กว่าของ Model Y Model Y มันจะ
ใช่
slope ลง แต่อันนี้มันเห็นชัดกว่า แล้วก็ด้านข้าง ด้วยความที่ Model Y มันจะมีความมีสะโพกใดๆ อันนั้นในกระจกอาจจะเห็นก้นของ Model Y มากกว่า แต่คันนี้มันแบบหุบเข้าไปหน่อยนึง มันก็เลยทำให้เห็นทัศนวิสัยที่ดีมากยิ่งขึ้น ส่วน feeling การขับขี่คันนี้นะคะ คือมันไม่ได้แข็งเท่า Model Y เว้ย มันไม่กระปึกกระปักเท่าอ่ะ ด้วยความทรงซีดานด้วยแหละ มันเป็นคันเล็ก มันแบบจะเปลี่ยนเลนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย มันจะโฉบเฉี่ยวกว่า มันจะแบบฟืดฟืดอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเลนให้ดูนะ เนี่ย มันจะมีความ smooth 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 ขึ้นหน่อย
ส่วนการนั่งพี่ที่เทสลาเนี่ยเขาบอกว่าช่วงล่างของสเปคไทยอ่ะเขามีการปรับให้นุ่มกว่าสเปค UK คันที่เราขับเออซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันนุ่มกว่ามากเลยสำหรับคนนั่งนะ
อายอ่ะเป็นผู้หญิงที่ชอบรถที่มันนุ่มๆอยู่แล้ว แล้วพอมาขับคันนี้มันรู้สึกเวียนหัวน้อยกว่า Model Y นิดนึง
ปาเป็นคนชอบนั่งรถสูงๆ อันเนี้ย feeling มันก็จะโหลดต่ำกว่า บางทีถ้าขับแรงก็แบบเวียนหัวนิดหน่อย แต่ว่าถามว่านั่งสบายไหมคือสบายกว่า ถ้าเราปรับเบาะให้มันแบบโอเคอะไรเงี้ย พูดถึงงานประกอบของคันนี้กันหน่อย คือส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังมีบางจุดที่เขายังแบบหาอะไรมาปิดให้มันเนียนก็ได้
ใช่
แต่เขาก็ไม่ปิดอ่ะนึกออกปะ
อย่างกระโปรงหลังอ่ะมันแบบมัน
เออ ตามขอบด้านข้างอ่ะ เออ มันยังเห็นโครงที่เป็นเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ของคันนี้นะคะ ก็คือเวลาเข้าเกียร์ กระจกข้างมันจะปรับมาให้เห็นตรงพื้นเว้ย เออ อันเนี้ยคือดีนะ เพราะว่าของอีเทอร์ไม่มี
ทีนี้เรามาพูดถึงว่าถ้าสมมติเราอยากได้คันนี้แหละ แต่ว่าเราอยากซื้ออะไรที่มันเพิ่มฟังก์ชันการขับขี่อย่าง
อืม
Enhanced Autopilot เนี่ยต้องเพิ่มเงินเท่าไหร่ ปกติทุกคนซื้อ Tesla จะได้ Autopilot ติดรถมาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราอยากให้การขับขี่มันดียิ่งขึ้น
อืม
เราสามารถซื้อ Autopilot แบบยกระดับได้ อย่าง Enhanced Autopilot ก็จะอยู่ที่ 122,000 บาท อันนี้ก็จะเป็นราคาที่จ่ายครั้งเดียวจบ ซึ่งอันนี้เราก็จะได้การเปลี่ยนช่องการจราจรอัตโนมัติ ระหว่างที่เราใช้ Autopilot
อืม
แล้วก็จะมีช่วยจอดเข้าซองแบบจอดถอยหลัง แล้วก็มีระบบแบบช่วยหาที่จอดรถเหมือนที่คันอื่นเขาให้มาอยู่แล้วอะแต่อันเนี้ยมันให้ซื้อเพิ่ม
อืม เออ
หรือถ้าใครอยากได้แบบขั้นกว่าไปกว่านั้น สามารถซื้อ Full Self Driving ได้ ซึ่งราคาอยู่ที่
อืม
244,000 บาท ถ้าใครรู้สึกว่าซื้อไปแล้วฉันจะได้ใช้ มันจะคุ้มหรือมันจะแบบช่วยในการขับขี่ของเรามากขึ้นอะก็ว่าคุ้ม แต่ถ้าใครรู้สึกว่าฉันขับเองได้
เออ
ฉันไม่ต้องใช้หรอก ก็แนะนำว่าไม่ต้องซื้อหรอกเก็บ
อืม
200,000 ไว้ดีกว่า
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราลอง autopilot กันหน่อยดีกว่า กดเกียร์ลง2ครั้งเหมือนเดิมครับ เราจะเบรกแล้วเราจะเบรกแล้ว เขาก็ชะลอให้อยู่นี่
เฮ้ยอันนี้มันชะลอ smooth กว่าอีเทอร์นะ
ใช่ มันไม่กึกอ่ะ อีเทอร์มันแบบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอดูจังหวะออกตัว เพราะอีเทอร์ชอบออกตัวแบบออกตัวแรงอ่ะ อันนี้คันหน้าเขาอาจจะขับ smooth ไง
นุ่มๆ สบายๆ
ไม่เกี่ยวแล้วคันนี้ดีกว่า เพราะว่าอีเทอร์คันหน้า smooth มันก็ออกตัวแรง
ใช่ smooth ด้วย ออกตัว smooth ด้วย นี่คันหน้าเริ่มเร็วเขาก็แบบค่อยๆเร่งให้นะ
อันนี้เรารักษาระยะห่างกี่คัน
ตอนนี้2ค่ะ
ถือว่าทำได้ดีนะทุกคน คันนี้ไม่ถึง2 ล้านอะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของคันนี้กันดีกว่าว่าอะไรที่แบบเราชอบอะไรที่เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
พอไอได้มาลองขับจริงๆ รู้สึกว่าเวลาขับขี่ในเมืองหรือว่าแบบเข้าซอยแคบๆ ไอว่าอันเนี้ยมันคล่องตัวกว่า มันไม่ต้องคอยมากังวลด้านข้าง ว่าแบบเราจะไปขูดนู่นขูดนั่นนี้ไหมอะไรอย่างงี้
ยังชอบอีเทอร์มากกว่า ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบรถที่มันสูง เพราะว่าเวลาเราอยู่บนถนนนะมันจะแบบทัศนวิสัยกว้างไกลอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม
แต่ถ้าเรื่องทัศนวิสัยรอบข้างอ่ะก็คันนี้ดีกว่า แล้วเราลืมบอกว่าคันนี้คือจริงๆมันยังไม่ได้ติดฟิล์มนะ จะเห็นว่าสองข้างกระจกคือใสหมดเลย แต่ว่าหลังคาเนี้ยคือเขาให้มาเป็นแบบสีอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ตอนรับรถเลยไม่ได้ติดฟิล์มหรือเขาติดมาให้แล้วก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเราก็สามารถไปติดเพิ่มได้ถ้าใครร้อน
คือถ้าเข้ามาตอนแรกๆมันก็จะนานหน่อยแหละกว่าทุกอย่างมันจะเซ็ตตัวให้เย็นให้เข้าที่อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่พอนั่งไปมันก็ไม่ได้ไอร้อนขนาดนั้น
แล้วไอ้ระบบที่แบบเขาให้เราเปิดแอร์ในรถให้ไว้ก่อนได้อะ
อืม
อันเนี้ยคือรู้สึกว่ามันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เนาะ
ใช่ส่วนตัวมันเหมือนแอร์ไม่ได้เย็นเหมือนตอนที่เราเข้ามาในรถจริงๆอะ
รถมันอาจจะสู้แดดไม่ไหวจริงๆอะ
ใช่ก็แดดประเทศไทยคือแบบโอ้
แต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะ แต่สำหรับใครที่แบบครอบครัวใหญ่ มีปู่ย่าตายายอะไรเงี้ย
ไม่เหมาะ
เออคันนู้นอาจจะนั่งสะดวกกว่าเอางี้คือเวลาจังหวะ
ไม่ได้บอกว่าสบายนะ <laughs> สะดวกกว่า
เออสะดวก คือจังหวะขึ้นรถอ่ะมันจะขึ้นง่ายกว่าไง เออแต่คันนี้มันเตี้ย ถ้าเข่าไม่ดีอ่ะมันลำบากอยู่
คันนี้เหมาะกับวัยรุ่นแหละเอาจริงอะ
ใช่
แต่ว่าขับกันดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถมันแรงมากจริงๆทุกคน
แต่เรายังไม่เจอใครที่แบบเป็นเทสลาแล้วมาปาดปาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนยังขับน่ารักอ่ะ
ใช่ ยังไม่เจอสายแบบสายวัดอะแบบเฮ้ยขอลองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เจอ
เออ ทุกคนไม่อยากเสี่ยงไง เพราะว่าถ้าซ่อมมามันก็แพงเนาะ
ใช่ <laughs> ก่อนจะกดคิดถึงค่าซ่อมก่อนนะคะ
โอเค แล้วก็อันเนี้ยขออวยนิดนึงคือเทสลาตั้งแต่อีเทอร์แหละ คือเราไม่รู้นะว่าเขาให้ลำโพงอะไรมา เขาไม่ได้บอกเรา มันก็มากับรถนั่นแหละ แต่คือให้ใครขึ้นมานั่งบนรถอ่ะ ก็บอกหมดเลยว่าเครื่องเสียงดี หรือเพราะว่ารถมันเก็บเสียงดีด้วย เออเสียงข้างนอกมันไม่เข้า พอเราเปิดเพลงมันก็กระหึ่มอยู่ในรถอ่ะ แล้วก็ลืมบอกว่าอันเนี้ย map เราสามารถเปิดให้เขาพูดได้ด้วยนะ
เสียงมันในซีรีส์อ่ะ
สำเนียงแบบคนสวยอ่ะ
Keep left to take 5.
นี่
เป็นไง Keep left keep left
To take five
ดูแลเสียงเหมือนอะไรเสียงอยู่บนเครื่องบินอ่ะ
โอเค สำหรับโมเดล3 Rear Wheel Drive สเปคไทยก็ประมาณนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นแบบรุ่นถูกสุดของ Tesla ที่มีขายในไทยตอนนี้เลย ก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่าเออถ้าเรามีงบ 2 ล้าน แล้วเราอยากได้รถยนต์ไฟฟ้าสักคัน หรืออยากได้ Tesla เลยอะแนะนำว่าอันเนี้ยก็โอเคนะ
สำหรับไอว่าราคา2 ล้านอะคุ้มนะ เพราะว่าออปชั่นข้างในมันให้มาเยอะในระดับหนึ่งเลย
ใช่
ใช้นู่นใช้นี่ได้หมด
แต่ถ้าคนที่อยากได้ดีไซน์ที่มันหวือหวาคอนโซล่สวยๆ
ใช
อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่าเขาจะมาแนวมินิมอลมากกว่า ทุกอย่างอยู่ในจอ แต่ถ้าใครสายแบบไฮเทคเทคโนโลยีชอบอะไรที่มันแบบเรียบๆแต่มีอะไร
ใช่
อันเนี้ยเทสลาเขาตอบโจทย์แน่นอนอยู่แล้ว
ถ้าใครอยากดูเราสองคนนะคะ เปรียบเทียบโมเดล Y กับโมเดล3เนี่ยก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ
ใช่ ถ้ามีคนคอมเมนต์สัก3คนขึ้นไปเดี๋ยวเราจะมาทำ
<laughs> ขอสัก10ได้ไหมอยากเห็น10เมนต์
โอเค10เมนต์ว่า
อยากให้พี่ปังกับพี่อายหรือน้องปังกับน้องอายรีวิวเปรียบเทียบโมเดล3กับโมเดล Y ค่ะ
ทำแล้ว <laughs>
โอเค จริงๆเมนต์เดียวก็ทำแล้ว
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย